สวัสดีครับเซ่งฮวด Channel มือนี้พามาเที่ยวเรียงวะ เขาใหญ่
เขาใหญ่
ท้ายด้วยเลยล่ะคลิปนี้
The Great
นี่เดี๋ยวเกียรไป
The Great ครับ
สิพาไปเบิ่งห้องนอนก่อนเดี๋ยวเข้าห้องครัว
เพิ่งเอามาลงเดี๋ยว ให้ดู ตามลูกน้องผมไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดังไฟ
ห้อง
ของครูทีมของครูทีม
ที่นี่ครับ นี่ครับเบิ้งห้องน้ำ ใช่ปะ ซื้อไฟใช่ปะเก่ง นี่ครับห้องน้ำประมาณนี้
สะอาดสะอาดสะอาดครับ
นะ อ่ะ มาเบิ้งของซุ่มผู้ชายด้วย โอ้ยังอยู่ได้เก่ง เปิดได้ที่ไปสุดยอดครับนี่ของชายด้วยครับ
สองเตียงนอนสองเตียงนอน
สองเตียงนอนเลยสาไว้หน้ากับ10 เมตรคูณหา
เออ
ไปผมจะพามันกับเขาไปแน่เขาไปหาตุยกันเข้าไป
คนย่ำครับคนย่ำคนย่ำ
มาครับเขามาก่อนเนี่ย มันอยากไหน
เอา
ไงอยากไหนเนี่ย
ราคาบอกราคาก่อน
ออสเตรเลีย
ลูกข้าวออสเตรเลียมันแบบเบอร์ที่สิแตกจะได้สิเบิร์ดพี่น้อง
ราคาครับ
กู
เบา
นะ โอ้ยมาเบิ่งเสียบเขา ล่างสารเมนู เดี๋ยวไปแรกสิเบิ่งว่ามีเมนูอย่างไรตุ้ยเฮ็ดยัง
ตำเจียวตำเจียวตำเจียว
ตามเจียว กุ้งเส้นน้ำปลาครับ
หัวแม่นะหัวอูกุ้งแช่ปลา กับมึกอย่างกับมึกอย่างทั้งนั้น
เฮ้ย นี่
ไอ้น้ำจิ้มบ่น้ำจิ้ม
แม่นแม่นแม่น
โอ้
มันเป็นยา
รสเด็ดรสเด็ด
บางอย่างครับนี่กุ้งแช่น้ำปลาครับ
โอ้ยกี่ทางเว้ย
นี่ครับ นี่
โซดาเนี่ยเอามาให้ยังครับนี่โซดา
โซดาเนี่ยเข้าไปกินน้ำอันนั้นผสมกับน้ำแดงแดงโซดา
โอ้
แมน นี่ครับนี่บาร์บีคิวครับทอดหัวกุ้ง เดี๋ยวผมจะต้มจืด ไปมื้อแรกจะไปเบิ่งว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงตอนนี้เฮ็ดครัวก่อนที่บรรดาล่ะไป
เอาขอท้าหยุดฝนเนี่ย หายบ่
ตกแก้วครับ
พบกับ เมนูปิ้งย่างครับ วันนี้เราทำบาร์บีคิวกับซี่โครงย่าง คอหมูย่างนะครับ โอ้ลืมไปมีปลาหมึกด้วยครับ เชฟทีมครับเชฟทีม ฮ่า เหมือนเดิมครับนี่ครับผู้จัดการใหญ่ผู้จัดการใหญ่
พี่จุก
<laughs> พี่จุ๊ โอ้เห็นรถตู้
โอ้ไม่ เหลือเนื้อนะครับเนื้อก้อนที่ไทยไปตอนแรกเดี๋ยวนะ เชฟสั่งตรงมาจากนี่ทั้งเป็นอาจารย์ยุทธฝนพร้อม
ขอหน่อยขอไม่ไหม
เครื่องกับกำลังทำหู
โอ้ สิ่งสาครับ
เดี๋ยวไปเล่นท้ายซะนะไป
ใครมีผู้สาวมาได้ครับนี่ <laughs> พามานั่งเนี่ย เบิ่งวิวฝนสิตกครับพุ่น มาแล้วที่คาถาหยุดฝนยังไงนี่ โอ้บแมน <laughs> น้ำในสามันผุด
ไฟตัวเถอะ
ปลาหมึกครับปลาหมึกกระดอง
เดี๋ยว เอา
แซ่บแล้วพี่น้อง
เสียพี่ยังได้กินอยู่
บอก แมง
เอาให้ตุ้ยซิมมา
นี่บอสต้องจิ้มวาซาบินี่ที่
ตุ้ย
จิ้มวาซาบินี่
ตุ้ย
เอานี่ มันเข้มเลย
เคยยินมาวาซับวาซับ
โอ้เอาเจียวดีเกาดีกว่า บกล้า
เอามือครับ
โอ้ยซอยตัวหน่อยเลย
ใช่ละยกแก้วที่ละ น้ำแกงห้วยมันนี้ซื้อมาจะขวด4 ขวด แกงห้วย
ที่ว่ามันเนี่ย
แม่นแบบสูตรน้ำตาลหน่อย
ขวดแรกว่ามันเบื่อ
<laughs> ใช่เบิ่งเก่งครับเบิ่งเก่งมาจากไหน
น้ำยังว่าขวดแรกว่ามันเบื่อ
หายมาบ่หายมาหายมาตบมา
หายมา ใส่ขวดนี่ย่างดีย่านมันระเหยออกใช่ไหมจุกอีกหน่อย
นี่ครับแก้วเฮาเหลือย่างเนื้ออีกด้วยนี่ย่างเนื้อก่อนซ้ำหัวบักใหญ่หัวบักตุ๋ยอีก
ยังอยู่ยังอยู่
ใจมันซ้ำ มากมายยิ่งนัก หากไอ้แม่เจ้าหลายหลาย บ่ลืมได้
ไปดูตุ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ จังหน่อยดิล่ะ
เบิ่งครับกิจกรรมยามเดือกยามเดือน บัวรับบัวนอน
ต่อได้อยู่ได้อยู่
ยังอยู่ยังอยู่
มองนี่ตื้อมันนี่
เออย่างไปเลยสีสม วิ่ง ดำน้ำนะ
โอ้แม่งโคตรตื่นเลย ตื่นก็มองเข้าไปหลอกวัน หลอกว่าจะผีเลยดิ
เบิ่งที่ครับร้องเพลงแล้ว <laughs> โทษครับกูจมน้ำ
โอ้ขึ้นหน้าดีวะนี่
เฮ้ย
โทษจู
ตัวรับมาดิเนี่ย นะ
แบบห้ามก๊อกเพิ่มมันบ่
แข่งยังกัน
หาดีเลยวะ
ทีบหนึ่งก๊อกหนึ่งครับ
เออเดี๋ยว
ถีบหนึ่งก็กวักหนึ่งไถมากไกลกันเนาะ
แมน แมน
หาดีเลยวะ
ขาห้ามดีเดียวก๊อกเดียวนิ่งเลย
เออ
เอา
หันใช้นิ่งถือว่าแพ้ฟ้าคือจบเลยเด้
ดูขาด้วยนะครับเอา
กรรมการกรรมการ
มา
กรรมการอยู่ทางนี้กรรมการจะเห็น
ไผสุดท้ายแก้วหนึ่ง
เออเอาคนสุดท้าย
ไปทีละคนเลย
เอองานที่ละคน
ที่ละคนลาคนสุดท้ายแก้วหนึ่ง
เอา
เดี๋ยว
คือตามดังเนาะมัน นี่ ไกลไป
จะกวักไง
แมงก็ไก่
ยืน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 
แมงก็ไก่
ยืนยืน
ไก่
เอาตัวยาวพี่ตัวยาวพี่ครับ
ไก่ก็เรียก โอ้สีขาวเว้ย โอ้รอดไปอีกว่ะเหี้ย
ยืนยืนครับไม่เอายืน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  ตอนนี้ก็ได้
ไอ้กวักแม่
เอาผมไปย้ายเอา
แล้วโมแล้ว
เฮ้ย หน่อยที่สุดครับหน่อยที่สุด ไปยืนไปยืนถอยไปยืนถอยไปยืน
ใกล้เขารอดเลยนี่
เอาเทียมเทียม
เอากินเลย
เอาเทียม
ได้เอ๊ะกี่บัว โอ้ยยัง
อ่า
โอ้ย
ไอ้เบี้ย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 
ไม่พี่ก็ไปเลยตั้ม
มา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 เล่นเล่นเล่น
เอาคนสุดท้ายกันเป็นจับ
บอเก่งไปกินก่อนมามามา มามามา เก่งแพ้นะครับ
ไอ้ควักมามึงบ้าปีมากควักหนึ่งเลยควักถอยหลังเลยตอนนี้มันควักกลับ
อ้าวอ้าวสองกวักบ่
เออ
อ้าว
บ้าบ่
ควักถอยหลังกับพี่ตัวกลับอีกก็
เอ้ามันเป็นทักษะไหม
เอา เอาอย่างที่เฮาหยุดเบิ่งพี่อ่ะ สรุปตัวสรุปว่าไอ้ทีมควักเดียว
ทีมไอ้ทีมก๊อกเดียว
ควักครึ่งควักครึ่งควักครึ่ง
คนโดนคนโดน
ควักครึ่ง
คนโดนคนโดนอ่ะ
ยอมรับยอมรับยอมเพื่อนกัน เบิด
เสียมันไม่ยอมเสียไอ้เหี้ย
ก็มีกิจกรรมได้แหละครับถ่ายเบิ่งซะเดี๋ยวละเมาแล้วมื้อเช้าจะเบิ่งใหม่เด้อ ขอแก้บ่ เพิ่นขอแก้ครับรอบสองงุดน้ำ
งานที่เรียนอ้อย
ว่าสิหัก เปลี่ยนไร
ปกติ3-4 นาที
ตายเลยเนาะ
ตาย เมื่อกี้อ้อย
มามา
เดี๋ยวเจอ
มาห้องโลกสนาม
เอาไหมเอาไหมเอาให้เพื่อนให้เพื่อนให้โอกาสให้โอกาสเพื่อนซะ
เจอเนี่ยเก่งดูถูกกูบ่ กูเรียนมา
สาร
ครูพละนะครับ เพิ่นบ่ยอม ครูพละอันนี้โรงพยาบาลคือกันครับอันพยาบาลครับคนขายยา คนจัดยา
ให้โอกาสเพื่อนซะ
เอา เอาไอ้ปิ๊งนะเพื่อเอาได้
มึงจะบอกมันแล้วมึงจะบอกดูนะดิ โอ้ยโอ้ยตาตกตาตก
เอา
เออ
เดี๋ยวหายใจก่อนดิ
ทางดังเป็นง่วง
ไอ้พี่
มา
หนึ่ง สอง
เอ้าบักง่ายขึ้นต้นเหรอวะ
พริกครับพริกครับเดี๋ยวพริก
แม่งเลย เดี๋ยว
ยังนี่พี่ยังมานี่
กูบอกแล้วอย่าดูถูกกู
รอบนี้สองคนนี่เบิดแก้วเล่นมาเทียม
เอาขึ้นพร้อมกันบ่
ไปยกไป
บ่คุยขึ้นก่อนเก่งขึ้นที่สอง
ไปยก
เทียมขึ้นที่สาม
โอ้ยเหี้ยเมียยังมากวะ
โอ้
เรียนมา
เออมึงกูพลาอีเนาะ
สมัยเรียนรู้ว่าสายากูโลมาน้อยสอกินจุ
มาครับมา
ยอมยอมยอม
รับบทลงโทษครับ
ไปกินเหล้าเลย
มาครับมา แพ้ครับผู้แพ้ดูแลเจ้าของนะ
กูก็เสียมมาอะไรเก่งเอ้ย
โอ้ยเหี้ยว่ากันมึงไอ้สัส อยากกินเหล้า
อย่ากินสองเอาฮอตเลยนะ
อยากกินเหล้าเลย อยากกินเหล้าดิ
อ่ะเดี๋ยวเอาย่อพอซะ
ไปได้กะไปเบิ่งในคลิปนะครับเด้อ บาย ไป เดือกเดือนแล้วท้ายแต่ซ้ำนี่แหละ
โอ้ยเกือบตายเลย
โดนดีๆของข้าดิ
ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วเล่นน้ำแล้วครับ ลืมถ่ายเบิ่งตอนเก็บกับข้าวกินข้าว หิวหลาย นี่กำลังถ่ายรูปครับนี่ action อยู่นี่
ไอ้เวิร์ดนี่
กำลังแอกอยู่นี่
ได้
งั้นเอาไว้ก่อน
เออพ่อ
อีก บิดไปหัวแล้วเนี่ย
ได้
เคลียร์ด่ากันได้นะครับดิ เอา เทียบเอาปิดคลิปก่อนสิเดินทางกลับแล้วครับ
กลับบ้านแล้วครับ
เขาสิไปรอใส่ก่อนไหว้พระครับ
ไปซื้อช็อกโกแลต
หน่อยหนึ่ง
dark ช็อกโกแลต
ไปซื้อช็อกโกแลต
โกดังช็อกโกแลต
ไป
ไปโกดัง ช็อกโกแลตครับเดี๋ยวไปติดตาม
Chocolate Factory
ไปเกียร์ ไปกินกุ้ง
บรรยากาศการทานอาหาร สิกราบเราบ่เก่ง
โอ้เป็นไรเป็นไร
สิกราบล่ะ กินซะสิบ่ทันเขากู <laughs> อันนี้คือการยัง
เครื่องช่วยหายใจครับ ในเวลานอน
เออ
ทำให้ หายใจ
ปิดคลิปไปได้เก่งกลับบ้านแล้วเดินทาง
กลับบ้านครับ
กลับบ้านอ่ะถือเครื่องช่วยหายใจสนุกเลยเห็นบ่
ตื่นแล้วครับ
นี่คลิปตุ้ย
เอาเดี๋ยวพอกันไปคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไป
Subscribe ให้นะ
ช่อง
ช่องเซ่งฮวด ChanNEL
บายบาย
เดี๋ยวขอน้อยเดียว ไม่เดียว
ไปตีขามันน้องสิ พูดพูดบ้านเคยตื่นอยู่พูดพูด เห็นบ้านเคยตื่นพอดีเลย